ดาจะต้องมีดารารุ่นใหญ่มาซ่ากับเราด้วย ดารารุ่นใหญ่ของเราวันนี้นะครับไม่ธรรมดาครับผม
ค่ะ
แต่ว่าจะเป็นแนวสายหวาน
เบาหวาน
ฮะ เบาหวานคือเวลามันเป็นเยอะๆพี่นามันจะเป็นยังไง
ก่อนที่เป็นเบาหวานเนี่ยเราจะกระหายหิวน้ำกินน้ำบ่อยมากกินบ่อยฉี่บ่อยนั่นแหละคือการที่คุณเริ่มเป็นเบาหวาน
ครับ
จริงๆเบาหวานนะแบ่งเป็น2ชนิดค่ะ
ครับ
เบาหวานชนิดที่1เนี่ยมักจะเป็นอายุน้อยพวกนี้ก็คือผอมเป็นมาตั้งแต่เด็กเป็นกรรมพันธุ์พวกนี้ก็คือไม่มีฮอร์โมนอินซูลินที่ใช้ในการลดระดับน้ำตาลในเลือดเลยเด็กพวกนี้คือมีน้ำตาลท่วมในเลือดแต่ว่าเซลล์ใช้ไม่ได้อวัยวะต่างๆใช้ไม่ได้พวกนี้จะผอมมาก
อ๋อ อ๋อ ครับ
ชนิดที่2 นะคะก็คือคนไข้เนี่ยมักจะอยู่ในวัยกลางคนอ้วนแต่ว่าอินซูลินเนี่ยไม่ขาดนะแต่เซลล์ต่างๆในร่างกายเนี่ยดื้อต่ออินซูลินเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยทำให้ใช้น้ำตาลไม่ได้เหมือนกัน
ครับ อืม ฮะ อ๋อ
ก็คือเนี่ยฉี่บ่อย
ฉี่บ่อย
หิวน้ำบ่อยกินจุแต่น้ำหนักลดต้องมาด้วยกันไม่ได้กินจุแล้วอ้วนขึ้นเรื่อยๆอย่างนี้
อ๋อ สามละ
ค่ะแล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยบางคนมีอาการติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะหรือว่าบางคนก็คือมีตกขาวคันช่องคลอดอะไรแบบนี้เนี่ยผู้หญิง
ผู้หญิง
ผู้หญิง
ใช่
ขนมรสชาติเป็นยังไงบ้าง
นุ่มเหนียวหอมตาล
การทานแป้งและน้ำตาลมากจนเกินไปจะทำให้เรามีความเสี่ยงในการเป็นโรคเบาหวานได้ ซึ่งถ้าเป็นแล้วควรที่จะหลีกเลี่ยงการทานผลไม้ที่มีรสหวานจัด อย่างเช่น ทุเรียน มะม่วงสุก ลำไย เงาะ องุ่น แต่ก็ยังมีผลไม้อย่างฝรั่ง แอปเปิลเขียว ชมพู่ แก้วมังกร ที่สามารถทานได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ว่าจะเลือกทานอะไร เราก็ควรทานในปริมาณที่เหมาะสม ถึงจะได้ประโยชน์กับร่างกายเราครับ
มันเกี่ยวกับที่สมัยก่อนเรากลัวว่าถ้าเกิดเป็นเบาหวานจะต้องโดนตัดขาเนี่ยมันเกี่ยวกับอันนี้ไหม
เกี่ยวแน่นอนคือคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยกับโรคเท้าเนี่ยมันเป็นเรื่องที่คู่กัน
อ๋อ ฮะ
ที่สำคัญก็คืออาจจะต้องมีการบริหาร ฝ่าเท้าบ้าง
ต้องทำยังไงฮะคุณหมอ
ค่ะยกเท้าขึ้นมาค่ะ
นะครับ ยกขึ้นมา
กระดกปลายเท้าขึ้น
กระโดดขึ้น
กระดกลง
กระโดดลง
ทำซ้ำประมาณสักอย่างน้อยรอบละ10 ครั้ง
อ๋อ
เสร็จแล้วนอกจากนี้ก็คือให้มีการหมุนฝ่าเท้าด้วย
สรุปแล้วอวัยวะในร่างกายของเราเนี่ยที่ต้องระวังให้มากที่สุดในการเป็นโรคเบาหวานก็คือส่วนของขาลงไปเนี่ยเหรอคุณหมอ
ใช่ค่ะเพราะว่าเป็นส่วนที่จะมีปัญหาจากภาวะแทรกซ้อนได้บ่อย
โอ
ไม่ว่าจะเป็นเส้นเลือดตีบซึ่งก็จะตีบจากส่วนปลายเท้าขึ้นมานะคะ
้ ครับ อืม
หรือว่าอาจจะเป็นเส้นประสาทอักเสบชาก็จะลามจากฝ่าเท้าขึ้นมาแล้วมันก็เป็นผลลัพธ์ที่ทำให้เท้าเราเนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดแผลเรื้อรังได้ง่ายแล้วพอเกิดแล้วมันมีแต่จะลามขึ้นลามขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ ครับ
แล้วก็จะถูกตัดเท้าในที่สุดถ้ารักษาไม่หาย
รุ่นใหญ่พาซ่า